อนุสรนังกโน บุญโนทิสาภา
ทิพยประกันภัยร่วมอนุรักษ์กระบือไทยนำคณะครูจากทั่วประเทศลงพื้นที่โครงการโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสระแก้วภายใต้กิจกรรมทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่สิบแปดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานทิพยสืบสานรักษาต่อยอด
ทุกท่าน ได้ตั้งจิตน้อมใจนะครับในมโนปณิ
นวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ สิบแปด จัดโดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน และองค์กรภาคีศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน มูลนิธิประเทศไทยใสสะอาด สำนักโครงการและจัดการความรู้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสมาคมนักเรียนเก่าเอเอฟเอสประเทศไทยและมูลนิธิทำดีโดยการนำของคณะครูอาจารย์ที่ได้รับการคัดเลือกจากทั่วประเทศลงพื้นที่ร่วมประสบการณ์ทำการเกษตรปลูกข้าวทำนาพร้อมร่วมอนุรักษ์กระบือไทยส่งเสริมประเพณีการสู่ขวัญควายที่มีมาแต่โบราณร่วมไถ่ชีวิตกระบือรวม
อะโต สาธุสัพเพกาเมจรูเปขิริสิขรตเตจันตริเควิมหานี้ด้วย เทินสาธุพระฤาษีตางัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษี ตาเสือพระฤาษีไตรภพด้วยเถิ น
ยี่สิบแปด ตัว ลูกในท้องอีก หก ชีวิต รวมทั้งหมด สามสิบสี่ ชีวิต และมอบหนังสือมรดกแห่งแผ่นดินจากโครงการแสงสว่างแห่งปัญญาให้กับ ห้าสิบเก้า โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายธีรชัย ลิ้มประสิทธิศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้การต้อนรับสำหรับโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์จังหวัดสระแก้วเกิดขึ้นโดยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นโรงเรียนสำหรับฝึกกระบือมาไถนาและทำงานด้านเกษตรกรรมและสอนผู้ที่ต้องการใช้กระบือทางการเกษตรให้สามารถทำงานร่วมกับกระบือได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถดูแลกระบือให้มีสุขภาพแข็งแรงและยังเป็นสถานที่ให้ความรู้ประชาชนในเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบพื้นบ้านที่เรียบง่ายและใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ้าเรามาแล้ว เพราะฉะนั้นเราภาพเราก็ต้อง
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะโตสาธุสัพเพกาเมจรูเปขิริสิขรตเตจันตริเควิมหา